อ่ะสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YOUNO Mobile Legends วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟทดลองนะครับ เราจะมารีวิวฮีโร่ ใหม่นะ แต่ว่าในเซิร์ฟหลักยังไม่มีนะ อันนี้เซิร์ฟนอกเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฮีโร่ตัวนี้ก็มีชื่อว่า ARLOTT นะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> ฮีโร่ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งนักสู้นะครับ แต่เป็นนักสู้ที่เรียกได้ว่าขาตายนะ เพราะว่าไม่มีสกิลหนี มีแค่สกิลเข้านะ เรามาเรียนรู้ สกิล แบบคร่าวๆของ ARLOTT กันดีกว่าสำหรับ passive ติดตัวของ ARLOTT นะ เวลาศัตรูอยู่ใกล้ๆจะเปิดเป็นดวงตาปีศาจนะมันมีชื่อว่าดวงตาปีศาจเห็นไหมมันจะมีเป็น แสงๆขึ้นอยู่อันเนี้ยตรงตัวศัตรูเนี่ย เวลา passive ติดตัวของ ARLOTT ทำงานก็เราจะสามารถใช้สกิล2ได้แบบ ไม่มี cooldown นะ สมมติว่าเราใช้สกิล2ไปปุ๊บ cooldown จะ reset ทันที นี่ก็คือ สกิลติดตัวของ ARLOTT นะ สมมุติว่า passive ไม่ทำงานแบบเนี้ย ทำงานแล้ว เอาลองดูแบบ passive ทำงานอยู่ แทงไปสกิล2จะ reset cooldown แต่ถ้า passive ไม่ทำงานเราแทงไปจะติด cooldown ทันที อันนี้ก็คือ passive พื้นฐานของ ARLOTT นะ ก็จะแบบใช้สกิล2ได้2ครั้ง ส่วนสกิล1จะเป็นการ ฟาดหอกลงกับพื้นนะ สร้างความเสียหาย 200บวก 60% โจมตีกายภาพนะ ส่วนสกิล2ก็จะเป็นการ พุ่งไปแทงศัตรูนะ สร้างความเสียหาย 100บวก 40% โจมตีกายภาพ ส่วน ulti จะเป็นการ ฟาดหอกนะ กวดไปด้านข้างคล้ายๆกับสกิลรวบของลูวี่เนี่ย ก็จะสร้างความเสียหาย 400บวก 80% โจมตีกายภาพ ก็จะแบบนี้ สำหรับวิธี combo ก็จะมีแบบ ง่ายๆเลยก็คือเปิดไปด้วยสกิล1ก่อน เมื่อ passive ทำงานก็แทงสกิล2ทีนึงก็ตีธรรมดา แล้วก็ใช้ ulti นี่ดีนะ สามารถแบบปัดศัตรูเข้าป้อมได้ เวลาศัตรูจะหนีอย่างเนี้ยเราก็สามารถ ตบกลับมาได้นะ จะวิ่งไปตรงเนี้ย แต่ว่า ulti มันจะกวดไปด้านขวาอย่างเดียวนะ กวดไปทางฝั่งขวาอย่างเดียว เนี่ยแบบเนี้ย ซึ่งเราสามารถแบบตบศัตรูเข้าป้อมได้ หรือว่าตบออกจาก ฮีโร่ฝั่งเราก็ได้โดยการตบแบบเนี้ย ตบออกเพื่อช่วยทีมได้ สำหรับสกิลก็มีประมาณนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม ตบช่วยได้เลย นี่ตบข้ามกำแพงได้ด้วย เฟี้ยวไหม นี่ <laughs> สกิลหนึ่งก็เป็นการฟาดไปด้วย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งของสกิลหนึ่งลืมพูดไป เวลาฟาดโดนศัตรูตัวแรกที่โดนสกิลหนึ่งเรา อันนี้มันจะเป็นการแบบโจมตีหมู่นะ แบบเนี้ย ตัวแรกที่โดนก็จะติด stun นะ แบบเนี้ย และสกิล2ก็จะเป็นการพุ่งไปแทง ถ้า passive ทำงานมันก็จะ reset cooldown สกิล2ทันที ส่วนสกิล ultimate ก็จะเป็นการ ปัดหอกไปเนี่ย พร้อมกับกวดศัตรูไปด้านข้างด้วย แต่มันจะกวดไปแค่ด้านขวาของฮีโร่อย่างเดียว แบบเนี้ย ซึ่งมันก็มีนะข้อดีนะ แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่มันมี สกิลออก fight มันมีแค่สกิลเข้า fight อย่างเดียว ถ้าเราจะออกก็แทง creep ออกได้ แต่ถ้าไม่มี creep เราก็ออกไม่ได้ ส่วนสกิล2ก็ ถ้า passive ติดตัวทำงานก็ใช้ได้2ครั้ง เพราะว่ามันจะ reset cooldown ทันที เนี่ย passive ทำงานอยู่นะ สังเกต ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะ มันจะมีเป็น แสงขึ้น หรือว่าเราจะดูตรงข้างล่างก็ได้ เนี่ยที่เป็นรูปหน้าเนี่ย กระโดดแทงไปมันจะ reset cooldown ทันที ก็สกิล ulti เนี่ย ดีสุดเลย สามารถแบบ ปั่น fight ได้ดีเลย สมมติว่ามีฮีโร่ศัตรูอยู่หลายๆตัวนะ เดี๋ยวผมเอาบอทมาหลายๆตัว บอทธรรมดา โอเค แบบเนี้ย 5ตัว 4 เอาสัก5ตัวเลยกัน เราสามารถตบได้ทั้ง5เลยนะ เนี่ย ตบเข้าป้อมเลยก็ได้ นี่ข้อดีของมันก็คือตรงนี้มันสามารถช่วยทีมได้
Double kill. Triple kill. Maniac. Savage.
เห็นไหม ก็จะมีประมาณนี้นะ แต่ผมจะไม่ได้เอาไปเล่นให้ดูนะ เพราะว่าอันนี้อยู่ในเซิร์ฟทดลอง ผม ไม่มีฮีโร่ตัวนี้นะ มันยังไม่เปิดให้ซื้อนะ แล้วก็ถึงเอาไปเล่นก็ เล่นไม่ได้หรอก เพราะว่า emblem อะไรก็ยังไม่มีเลย เดี๋ยวเปิด ulti ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ แล้วก็สกิล2แทงไป สกิล1ฟาด
Kill. Triple kill. Maniac. Savage. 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 Legendary! Double kill. Triple kill. Maniac.